โบเดินและโบเดินแรงฟันโบก็ไม่แปลง ไต่อยู่หนิม ที่แผ่นดี บัตตี้ ฮะไม่แดกหรอก
<laughs>
Easy
เด็กๆไปน้อง
มาเจอสเต็ปผมไง ยิงยังไงให้กวน <laughs> สาดเบิร์ดอะ ยิงเบิร์ดอะไม่สนหรอกจะมามุมไหนอะ890 องศา <laughs> กูกวนตีจังวะ อย่างชอบโคตรผิวเลยสุดนะสเต็ปพี่ได้ปะ โคตรตึงอะ แบกรอยนัดมาเหมือนโมโหใครมาเต้นโชว์มันเอ้าไม่ทันละ แล้วเขาทิมไงแต่นิ่มไปหน่อยอยากจะทิมแต่นิ่มไปหน่อย เก่งเลยก็จะเป็นแบบนี้หลังไม่ขายแล้วนะ ผมบอกแล้วครับว่าผมไม่ซื้อจากใครแล้วครับผมซื้อแท่นปั๊มมาเองแล้วครับผมผลิตเองแล้วครับทุกคนจะต้องมาซื้อจากผมเข้าใจไหมเราจะเปิดบริษัทมามืดมิวสิกแค่ แข่งกับม้าดำแล้วก็มาส้มของโบโซตามมากับดาโบสโอนไว้ ยางหลังแตกรถสะบัดคัสเสียเกียร์หลุดเครื่องสะดุดพังหักชิบหายในงานเนี้ย แต่สมองไม่มีเลย ได้ไหม เรียกให้เธอไม่ไปได้หรือเปล่ากระดึบกระดึบกระดึบ กระดึบ น็อก นั่น ช้ากว่านี้หน่อย อ้าว จะบอกนะตัวขวาน็อกอะหรือเปล่าวะ ไม่ใช่หรอ ดูเม็ดต่ำ ไปละ พวกมึงเอาไว้ก่อนเลยกูเคลียร์พวกนี้ก่อน ไปละ ผมเปล่าคุณตำรวจผมเปล่า ช่วยเพื่อนนี้เลย อย่าชี้หน้าเนี่ย อย่าชี้หน้า อีผีกูสวดมนต์ตรงนี้เลย เอาน้อยหนาไปกิน ลูกไอติ๋มมึงทำงานแล้วเหรอ เก่งจริงๆเลยนะตัวแค่นี้ มันจะร้อนอะไรอย่างนั้นตัวนิดเดียว จอห์นวิกด้วยเดี๋ยวรอดูเลยคนดูรอดูเดี๋ยวผมจอห์นวิกด้วย เจอสแนปปีศาจเข้าไปเด็ ตามมึงละ ตามมึงแล้ว มึงแอบทำไม ให้มันเก่งเหมือนตอนยิงหลังหน่อยเฮ้ย เก่งกันจังข้างหลังกูนี้ มึงไม่มามึงมาเดี๋ยวกูไปมึงรอกูตรงนั้นแหละ มึงไม่มาเดี๋ยวกูไปเอง กูโมโหที่มึงยิงหลังกู แบบนี้โป้ไม่ชอบเข้าใจไหม โบ้ไม่ชอบ โบ้เดินและโบ้เดินแรงฟันโบ้ก็ไม่แปรง นะ เหลืองเตอะ โบ้ดื่มเป๊ปซี่ เพื่อความสดชื่นของร่างกาย เต็มอยู่ไหน ไตอยู่หนิม กูยังไม่หายสะใจเลย เอ้ากลายเป็นมันมาทำกูได้เลย กูโมโหอ่ะ ยังกูเจอมึงเก็บหน้าอะไรเอ้ยแม่งเอ้ย กูไม่รู้จะสนาคำไหนมาพูด เวรกรรมเอาไว้จัด เอ้ยกูโมโหอ่ะ เฮ้ยสวยกับเธอ ยิงแบบกระดูกลั่นกรอบเลยพี่ยืนทำอะไรพี่ยืนซ้ำกล่องมันอยู่ดิไอ้มันติ่มน่ะ กูจะหลุดเนี่ย ไม่เห็นคิวอ๋อไอ้นี่มันบังใช่ไหมเดี๋ยวผมลบให้เฮ้ยไม่เงยเล่นกูรั่วเลย เฮ้ย จักรจี้ กรรมของเวรโอ้ย